ข้อดีของการนอนนี่เยอะมากเลยนะคะ วันไหนที่เราตื่นมาแล้วเราสดชื่นนี่มันคือรู้เลยว่าวันนั้นน่ะอย่างน้อย หก ชั่วโมงถึง แปด ชั่วโมงละ มันเป็นการ recharge แบตให้กับสมองเราเองนะคะ คือร่างกายเราเนี่ยมันจะมีตัว clean อยู่ มันเป็นตัวปั๊มอยู่นะคะ เขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลือง ตัวนี้ lymphatic system เนี่ยนะคะ มันช่วย clean ร่างกายได้ แต่สมองเนี่ยมันไม่มีตัวไหนมา clean ได้นะคะ ยกเว้นการนอนค่ะ ถ้าได้นอนเยอะๆ สมองเนี่ยมันจะ clean ตัวเองนะคะ ได้ recharge ตัวเอง นอกจากการ recharge แบตให้ตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันด้วย ป้องกันโรคร้ายต่างๆที่บอกไปนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่อ้วนเพราะมันไปช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญได้นะคะ และข่าวดีสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีงานวิจัยของที่อเมริกานะคะ บอกว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยได้นอนมากขึ้น หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ จะอยากมีเพศสัมพันธ์มากขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายคุณสามีที่เห็นภรรยาทำงานเหนื่อยๆนะคะ เข้ามาช่วยนะคะ รับรองค่ะ อาจจะ get lucky tonight ค่ะ